บักหอยข้างคลอง คลองข้างบ้านพี่น้องเอ้ยลอยคัก เอาตะแกรงมาตักเอา จืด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 แป๊ดมึงนะ ตอนซ่อน ตบฝนตกมา พี่น้องฝนตกมาน้ำมันก็ไหลมากองผักตบชะว่าหลายคักหลายคัก คือบนไหลผักบุ้งมันน้ำแน่คือไหลแต่เลิกแท้ หุ่นบักหอย กินใบตองกล้วย เมืองพี่น้องจะดึงใบตองขึ้นมาให้เมืองเด้อบันบักหอยถามเมืองเด้อจับพุ่นนะปุ้ย พุ่นนะพุ่นนะตกพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะมันตกพุ่นลำพุ่นลำบอกว่าโอ้ยมันมากินใบกล้วยไหม โอ้ยสิได้ตนพุ่นนะ ตาได้ตนเล่าอ๋อใบกล้วยเลยคือเก่า จ้า ซิวซิวนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย